หากคุณกำลังมองหาที่ดินบรรยากาศดีๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่ดินแปลงนี้อาจเป็นคำตอบของคุณครับ ที่ดินขนาด 14 ไร่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ เป็นพื้นที่ราบเนินนิดๆริมเขา หน้ากว้างกว่า 100 เมตร ติดถนนสาธารณประโยชน์ ด้านข้างติดลำห้วยธรรมชาติ อากาศดีตลอดทั้งปีครับ ลำห้วยที่ไหลผ่านด้านข้างสร้างความสดชื่น และเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่หาได้ยาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับจัดสวน ปลูกไม้ผลหรือทำบ้านพักผ่อน เดินทางง่าย เพียง 1 กิโลเมตรจากถนนลาดยาง เข้าออกสะดวกตลอดปี รถยนต์เข้าถึงได้สบาย พร้อมรองรับการต่อไฟฟ้าหรือหากชอบไลฟ์สไตล์แนวพึ่งพาตนเอง ก็สามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในระยะยาวได้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับบ้านสวน บ้านพักตากอากาศหรือรีสอร์ทเล็กๆ ที่คุณออกแบบได้เอง สงบ ร่มรื่นและเต็มไปด้วยโอกาส ทำเลดี อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอ ใกล้ตลาดสด เซเว่นและร้านค้าจำเป็น ใช้ชีวิตสะดวก แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว ขายยกแปลงขนาด 14 ไร่ โฉนดพร้อมโอน เพียงไร่ละ 130,000 บาท รวมทั้งแปลงเพียง 1,820,000 บาทเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตในฝันของคุณ สนใจนัดชมพื้นที่จริงหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเราได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวย ทำเลดีในราคาเจ้าของขายเองในจังหวัดเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ